โอปอลเป็นคนที่สร้างความภาคภูมิใจโดยการสร้างความยอมรับในเวทีโลกนี้นะฮะว่าผู้หญิงไทยก็ไม่แพ้ชาติไหนนะครับโดยเฉพาะการแต่งกายของโอปอลก็ยังนำความเป็นไทยแล้วก็ความภาคภูมิใจของไทยก็คือฉลองพระองค์ขององค์พระราชินีหรือองค์พระพันปีหลวงของเราเนี่ยไปแต่งกายพระพันปีหลวงเนี่ยทรงเป็นผู้นำในเรื่องของการแต่งกายนะครับจะเห็นภาพพระราชกรณียกิจนะฮะพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินเนี่ยตามเสด็จในหลวงรเก้าของเราไปต่างแดนต่างประเทศนะฮะฉลองพระองค์ของพระองค์ท่านเนี่ยคือสวยงามมากๆเลยแล้วก็เราภาคภูมิใจเมื่อทุกครั้งที่พระองค์ท่านปรากฏตัวปรากฏกายตามสถานที่ต่างๆนะครับรับแขกบ้านแขกเรือน เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าช่วงนี้นอกจาก การต่อสู้ฝ่าฟันในเรื่องต่างๆแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีการต่อสู้ในวงการนางงามอีกด้วยนะครับมีความสนุกสนานมากๆสำหรับเราเป็นผู้บริโภคนะครับหรือว่าเป็นผู้ชมเนี่ยเราก็อาจจะสนุกสนานไปกับมันแต่ว่าสำหรับเหตุและผลในการต่อสู้ในเรื่องธุรกิจแล้วเนี่ยเรียกว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยทีเดียวนะครับในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการประกวดนางงามเนี่ยซึ่งมีการเปลี่ยนมือผู้บริหารไปเรื่อยๆและก็ยังมีในเรื่องของธุรกิจมาเกี่ยวข้องเนี่ยนะทำให้มุมมองต่างๆในการบริหารงานเนี่ยไม่เหมือนกันครับในเมื่อความคิดไม่เหมือนกันแน่นอนที่สุดครับก็จะต้องมีเรื่องของความบาดหมางหรือว่าความขัดแย้งนั่นเองนะครับในวงการนางงามตอนนี้เราจะสังเกตว่าเมืองไทยแล้วก็ในอีกหลายๆประเทศเนี่ยเราเป็นที่นิยมมากๆเลยสำหรับการประกวดนางงามนะครับคุณสงสัยไหมครับว่านางงามเกิดมาจากอะไรและการประกวดนางงามมีเหตุและผลหรือมีข้อดีข้อเสียหรือว่ามีอิทธิพลต่อโลกหรือการใช้ชีวิตในสังคมอย่างไรครับ
Martinique.
นะครับแต่ในสำหรับเราเนี่ยนะครับเราก็ขอให้กำลังใจในทุกๆค่ายทุกๆเวทีประกวดเลยนะฮะว่าไม่ว่าจะเป็นเวทีอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องขอบคุณคุณทุกคนเลยที่สร้างความบันเทิงให้เรานะครับว่าเราได้มีความสนใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจข้อสำคัญเลยแล้วมิหนำซ้ำในการประกวดในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีในเรื่องของความคิดที่ดีนะครับความเฉลียวฉลาดในเรื่องของสมองนะครับไม่ใช่สวยอย่างเดียวดังนั้นเนี่ยในเรื่องของคุณสมบัติรอบด้านเนี่ยก็เป็นเรื่องของการพัฒนาเช่นเดียวกันครับในเรื่องของความสวยความงามนะครับแน่นอนที่สุดครับเราจะต้องคุยถึงเรื่องการแต่งกายนะครับการแต่งกายที่มีอิทธิพลสำหรับผู้หญิงไทยเนี่ยนะครับต้องขอหยิบยกคนที่มีอิทธิพลและทรงอิทธิพลมากๆเลยแล้วเป็นแม่แบบที่สวยงามแล้วก็ ทรงคุณค่าเป็นอย่างยิ่งเลยก็คือการแต่งกายหรือฉลองพระองค์ของ พระพันปีหลวงนะครับหรือองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในอดีตนะฮะพระพันปีหลวงเนี่ยทรงเป็นผู้นำในเรื่องของการแต่งกายนะครับความสวยงามนะครับเป็นทูตของเรานะฮะในอดีตเนี่ยในสมัยก่อนเรา จะเห็นภาพพระราชกรณียกิจนะฮะพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินเนี่ยตามเสด็จในหลวงรเก้าของเราไปต่างแดนต่างประเทศนะฮะฉลองพระองค์ของพระองค์ท่านเนี่ยคือสวยงามมากๆเลยแล้วก็เราภาคภูมิใจเมื่อทุกครั้งที่พระองค์ท่านปรากฏตัวปรากฏกายตามสถานที่ต่างๆนะครับรับแขกบ้านแขกเรือนนะครับหรือว่าเดินทางไปพระราชดำเนินไปเยี่ยมหรือว่าเป็นแขกของต่างชาติต่างๆที่เราได้เห็นในภาพเนี่ยท่านทรงสง่างามและสวยงามมากๆเลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยท่านมีความสนใจในการแต่งกายแล้วเนี่ยก็นำเอาวัฒนธรรมไทยนะ ไปใช้ในการแต่งกายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าไทยไม่ว่าจะเป็นการตัดเย็บแบบไทยนะครับหรือประวัติศาสตร์ในการแต่งกายชุดไทยเนี่ยมีการ apply มาใช้ในหลายๆอย่างเลยทีเดียวนะครับเหมือนกับที่เราได้เห็นนะรวมถึงเป็นแม่แบบในการแต่งกายแบบสมัยนิยมอีกด้วยครับพระองค์ท่านเป็นแม่แบบที่สวยงามนะรวมไปถึง นางงามล่าสุดเราต้องขอยินดีกับโอปอลนะฮะที่ได้ครอง Miss World ในปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้นะครับสร้างความภูมิใจให้กับประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งนะฮะเพราะอะไร เพราะเวทีนี้เป็นเวทีที่ยากมากนะผู้หญิงนอกจากสวยแล้วเนี่ยจะต้องเป็นผู้หญิง original ด้วยก็คือเป็นของแท้เรียกว่าเป็นของแท้แล้วก็มีความสามารถและมีความคิดเป็นของตัวเองนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการที่มีผลกับประชาชนของโลกนี้นะฮะเป็นโครงการที่สามารถที่จะเกื้อหนุนหรือว่าสร้างความแปลกใหม่แล้วก็ support การดำรงชีพหรือว่าเป็นผู้หญิงที่มีความคิด ที่มีประโยชน์ต่อสังคมของโลกนะดังนั้นเนี่ยโอปอเป็นคนที่สร้างความภาคภูมิใจโดยการสร้างความยอมรับในเวทีโลกนี้นะฮะว่าผู้หญิงไทยก็ไม่แพ้ชาติไหนนะครับโดยเฉพาะการแต่งกายของโอปอก็ยังนำความเป็นไทยแล้วก็ความภาคภูมิใจของไทยก็คือฉลองพระองค์ขององค์พระราชินีหรือองค์พระพันปีหลวงของเราเนี่ยไปแต่งกายแล้วก็ได้แนะนำแล้วก็ แสดงต่อสายตาชาวโลกได้เห็นอีกด้วยครับ
Thailand.
Christina, we request you please crown our second position.
องค์พระพันปีหลวงนะครับเป็นแม่แบบที่ดีสำหรับการสร้างแบรนด์อย่างหนึ่งเลยก็คือว่าวัฒนธรรมหรือเอ่อก็เรียกธรรมชาติหรือสิ่งรอบตัวต่างๆเนี่ยสามารถหยิบยกมาสร้างเป็น character หรือว่าเอกลักษณ์ของคุณได้นะครับเหมือนกับการฉลองพระองค์หรือการแต่งกายของพระองค์ท่านเนี่ยสามารถที่จะบ่งบอกความเป็นไทยแล้วก็ทำให้เราเนี่ยจดจำพระองค์ท่านได้นะครับการไปเมืองนอกเนี่ยการที่เรามาจากประเทศไทยเนี่ยแล้วก็ไปรวมกับประเทศอื่นๆเนี่ยข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าความเป็นไทยมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น อันนี้คือ ความแยบยลในการถ่ายทอดหรือว่าการนำเสนอของพระองค์ท่านจริงๆเลยนะครับที่เราได้นำมาคิดในวันนี้ครับไม่น่าสิครับวงการนางงามถึงได้หยิบยกการแต่งกายของพระองค์ท่านไปนะครับเพราะต้องการโชว์ความเป็นหนึ่งเดียวในเวทีโลกนั่นเองครับคุณเองก็สามารถสร้างเอกลักษณ์จากวัฒนธรรมหรือว่าความเป็นตัวของตัวคุณเองได้นะครับคุณลองคิดดีๆนะครับว่า อะไรที่ทำให้คุณสามารถสร้างความจดจำให้คนรอบข้างได้ สิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับคุณก็ได้ครับสำหรับคิดแล้วคลิกไปกับอั๋นชนาสินในตอนต่อไปจะมีเรื่องอะไรสนุกๆมาคุยกับคุณนั้น อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วพบกันครับ มีคำถามเข้ามานะครับว่าการผลิตในจำนวนเยอะๆจะทำอย่างไร การผลิตเนี่ยนะครับที่คุณจะเลือกโรงงานที่ใช่เนี่ยต้องมี หนึ่งกำลังผลิตที่ถูกต้อง เรามีลายผลิตเฉพาะเลยนะครับโปโลไปเลย กางเกงไปเลยเสื้อยืดไปเลยนะครับเสื้อ fashion ไปเลย เรามีลายผลิตให้คุณได้จับจองแล้วนะครับสามารถที่จะคุยกับเราได้นะฮะการผลิตที่ชัดเจน มีกำลังผลิตที่พอเพียง อันนี้บอกได้เลยว่า support order ที่กำลังถล่มทลายของคุณได้นะครับ ใครที่กำลังประสบความสำเร็จในออเดอร์หรือว่าในงานขายของคุณเข้ามาแล้วเนี่ยต้องจับมือกับโรงงานที่มีกำลังผลิต support กับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เราไม่เย็บสเปะสปะ เราให้มืออาชีพเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขายเสื้อผ้าแบบใด เราใช้มืออาชีพสำหรับการผลิตนั้นๆ ให้คุณเท่านั้นครับ ติดต่อเราเข้ามาครับ